สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาให้อาหารไก่เนาะค่ะเนาะในคลิปที่แล้ว บ่ายสามก็ได้ออกเดินทางไปวีนค่ะพี่น้องค่ะ ไปเมืองหลวงของออสเตรีย ไปสนามบินเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านไปส่งค่ะพี่น้อง เพื่อนบ้านไปส่ง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดกรุงเวียนนาแล้ว ใกล้สิฮอดสนามบินแล้ว เฮาบินประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะพี่น้อง บ่ายสามเฮาออกเดินทาง เพื่อที่สิไปเช็คอินเนาะค่ะเนาะ ก็บินตรงไปกรุงเทพเลยค่ะพี่น้อง ได้ซื้อตั๋ว แล้วก็บินตรงไปกรุงเทพเลย ของสายการบินเอฟ่าแอร์ เครื่องบินลำใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง จุได้ประมาณสามร้อยหกสิบคน เครื่องบอกอย่างใหญ่นั่งก็นั่งสบายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละเครื่องนี่ละ อาหารการกินพร้อม สวยงามอยู่ค่ะ กรุงเวียนนาใน ในตอน ตอน ตอนเย็น พอเครื่องขึ้นไปเลี้ยวลงมาอย่างงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบรรยากาศที่เครื่องขึ้น นี่ในกรุงเวียนนาค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามอยู่ ก็นั่งเครื่องประมาณสิบชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ สิบชั่วโมงเฮาสิไปลงสุวรรณภูมิค่ะพี่น้อง ถึงสุวรรณภูมิแล้วเฮาต้องต่อเครื่องไปภูเก็ตอีกไหม เพราะว่าเฮาไปเที่ยวภูเก็ตเนาะค่ะเนาะ เที่ยวภูเก็ตก่อนค่อยกลับบ้าน นี่ก็ขึ้นเครื่อง ไปต่อภูเก็ต อากาศอยู่เมืองไทยเฮาก็ประมาณยี่สิบเก้าองศาค่ะพี่น้อง บนเครื่องเขาประกาศไว้ว่าอยู่ภูเก็ตประมาณยี่สิบเก้าองศา อยู่ออสเตรียประมาณสามองศาเนาะค่ะเนาะ ที่เราออกจากบ้านมาสามองศา ตอนนี้ถึงภูเก็ตแล้ว รถตู้มารับเลยค่ะพี่น้องสองคน ถึง hotel แล้วโจเซฟก็ไป เออ นั่งดื่มนิดนึง
Urlaub in Thailand.
ดื่มเครื่องดื่มนิดนึงแล้วค่ะเนาะ ว่ายน้ำ แต่ว่าไมลี่บ่ได้ว่ายค่ะพี่น้องค่ะ คิดฮอดอาหารเมืองไทยก็เลยออกไปย่างเลาะข้างนอกโรงแรม มันสิมีของขายไหมคะพี่น้อง ข้างนอกโรงแรมย่างไปหน้าโรงแรมน่ะน้อยเดียว แล้วก็เขาสิมีของขาย แล้วก็เลยให้พ่อใหญ่โจเซฟเลาว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าอยากเบิ่งว่า เออ มันมีหยังแหน่หยังแซ่ไปย่างเลาะเบิ่งก็มีหลายอย่างนะคะพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่น่ากินทั้งนั้นเลยอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกสดๆย่าง เนี่ยมันเป็นตลาดนัดอยู่ข้างข้างทางไหมคะพี่น้องนี่วิวแบบว่าวิวแบบโอ้ยแบบอื้อฮือนานแล้วสองปีแล้วค่ะบ่ได้กลับเมืองไทยเนี่ยสองปีตั้งแต่โคโรนาเกิดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะโรคโควิดเกิดขึ้นมาโรคระบาดเกิดขึ้นมานี่ก็บ่ได้มาเที่ยวเมืองไทยสองปีแล้วเกือบสามปีเบิ่งวิวทะเลภูเก็ต อันนี้มื้อแรกที่มาฮอดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ยังบ่ทันได้ไปไสเที่ยนี่เป็นหน้าโรงแรมก็เรือนักท่องเที่ยวลำบักใหญ่เพิ่นมาจอดเที่ยวนี่ล่ะก็ย่างหาเลาะตลาดเบิ่งหาซื้อรองเท้าแตะบ่มีค่ะพี่น้องสงสัยสิได้ไปหาหม้องใหม่แล้วก็เจอปลาหมึกย่างก็ซื้อมากินเลยสองตัว <laughs> กินรองท้องก่อนสิไปกินข้าวนำพ่อใหญ่โจเซฟตอนเย็น เห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวน้ำลายไหล ต้องสั่ง เออพอถึงตอนเย็นนี่ล่ะค่ะก็พากันออกไปหากินข้าวย่างไปหากินข้าวดื่มเนาะค่ะเนาะนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องอยู่หน้าหาดแถวเอ่อป่าตองก็ไปย่างถนนคนเดินล่ะค่ะพี่น้องถนนคนเดินพ่อใหญ่โจเซฟเลาก็บ่ค่อยมักปานใดเพราะว่าคนมันหลาย กลับมาพี่น้องกลับมาหาย่างเบิ่งหม้องที่ว่าตลาดนัดล่ะค่ะพี่น้องก็ได้ปลาหมึกย่างแล้วก็ได้กินอั่นขนมเส้นเห็นขนมเส้นพี่น้องอดใจบ่ไหวก็โอ้โฮเอาเลยครับนั่งกินเลยครับทีนี้เออได้กินขนมเส้นเพราะว่าเห็นผักมันหลายนะคะพี่น้องผักมันหลายก็โอ๊ยโดนๆเที่ยเนาะโดนๆมาฮอดเที่ยก็อยากกินให้สมใจอยากไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไมลี่ก็เอาเรื่องราวมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อแรกที่มาฮอดภูเก็ต เดี๋ยวไว้พ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไมลี่ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้า เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย